ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องแตงโมพารวยค่ะ มื้อนี้ก็เดินทางมาหอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นเวลายามมื้อแลงค่ำๆ เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิได้มาตามแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะ ว่าปู่สิให้แนวทางทางใดมื้อนี้ยามมื้อแลงวันที่ 20 เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะเด้อค่ะ เบิ่งคลิปให้จบเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ สิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ ตัวเลขดังๆ เนาะค่ะเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ มันสิพลาดคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปเด็ดๆ ของปู่ตาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังปู่ตาต่อเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ
เป็นเงินเป็นคำเด้อปู่เด้อ ลูกหลานได้นำปัจจุปัจจัยมาบวงสรวงองค์ปู่นี่ ลูกหลานก็ขอโชคขอหมานขอบุญบารมี
อ้าย มาแล้วเขามีแต่แหวนทอง ว่าเป็นหยังคือห้องเวหักข้อมาจากไหน บ่ดังเลยอีหวัน เห็นว่าอีนางหกเจ็ด
จ้ะปู่
พ่อเฮ็ดเป็นว่า เฮ็ดให้มันดังเลย
โอ้ ดังฟังชัดเลยปู่
เฮ็ดให้มันดัง เก้าที่ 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 เอาชัด แหวนมันยังก็ไม่ปาก ว่ามันมีปาก แต่คนมีหอดแหวน แหวนก็มีปากคือกัน ดังมันออกแต่นึกว่าเฒ่าให้ฟังคักๆ
ครับ ได้ยินอยู่พ่อ
น่ารักแต่ยิ่งคักไป
ได้ยินเสียงดังฟังชัดเลยพ่อ
ไม่วอน ไม่วอน ว่าซั่น ไม่วอนกินข้าวปลาอาหาร มีแต่แนวถืกปากไทยเนาะ เหมือนว่าจะอ่อนไปนะ มาจบมางามไทยเนาะน้อง อาหารการกินก็เป็นตาแซ่บ เชิญจุ เชิญห่างห่าง
ครับผม
อิ่ม แก้วเพียขมขม เข้าท่าเข้าท่า เอาเนื้อนะ งามว่าอะไร เตะเขากูทวน เตะเขากูทวน คนนี้ เออ ปูพุ่มเตะเขากูทวน เพราะมันทำมาจากของหวานของข้าว มาคารวะปู่ตา พร้อมทั้งพวงมาดอกมาลัย พร้อมน้ำของน้ำหมากรากไม้ลูกหลานเลยนำมาถวายน้องวะ เออ ให้จะเริ่ม จะเริ่มแล้วลูกเด้อ อ้าว ว่าจังไดแด่ว่านี่ผู้ใดสิเฮ็ดหยังกะเฮ็ด
จ้ะปู่ เอฟซีจ้ะปู่
เอฟซีเหรอ
จ้ะ ผู้รับ
เอามา เอามา จะเฮ็ดหัวสักใช้กันเนาะ เอามาแม่เอาได้ เออ เอฟซีฝากเรื่องบุญมานั่งอีนางกำกอย
จ้ะ
กำกอยฝันยังไม่ได้ จะได้ก็สะดุดเพราะว่าไม่ใช่สะดุดรักนะพ่อไม่พ่อให้สะดุดเฉยๆยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวจะบอกใหม่ อ้าวว่าหาแต่ฝันหรอก ว่าฝันไปได้ ผู้ใดกระทาเอาแต่น้ำอีนั่งกังก้อยเอาน้ำอีนั่งกังก้อย ถามว่าอีนั่งกังก้อยถึงไม่ชมไม่หลับไม่ชมไม่หวานไม่ยังสิว่ามีชื่อใดแล้วก็ยังว่าชื่อใดเลย
ชื่อแล้วบ่ปู่
จักสิว่าฝันให้มันหนักมันขาด
อืม โอ้
นอนโลดทำไม ถ้ากันนอนโลดทำไมถึงไปฝันให้หนักให้มันหนัก ว่าต้องไปฝันให้มันหนักเพราะกันยังเล่าให้ฟังอยู่
จ้า
เอาแล้วสิว่าคุมฝันอยู่ พ่อไปเข้าฝันเด้อเด้อ ว่าจัง บอกเป็นโตว่าเอา ว่ามักฝันนะคนนะห้ามไปกับฝันขี่ตัวเด้อ เธอบอกให้ว่าแม่เด้อ อย่าว่าแต่เจะของฝันคิวฝันคิวอะ
อืม
ออกว่าคิวหมด
อืม
กูว่าแล้วกูฝันแม่งอีหลีเห็นว่า ตีเป็นเกตว่าหวาน กูฝันเห็นกูตำบักฮุงว่าท่านเป็นเกตอีหลีว่ามันเกี่ยวหยังกัน เอาคือคิวพ่อ ไกลกันปานฟ้าครับวิ แต่นั้นว่าจะของฝันคือฝันว่าได้กินตำบักฮุงตีเป็นเกตหาว่าท่าน เออมาเป็นจังสัน คิดไว้ว่าคิดเพื่อ พอ ไปเข้าฝันแล้วนะพ่อนางโตโก้อยุ่นี่กับว่าขอเลยที่ไปให้เข้าฝันมาเถอะ
<laughs>
เออเป็นห่างมาถวาย
ครับ
เอออะ ร่วมฟ้าเตือฟ้าใจร่วมขางนะลูกเนาะเอาหายทุกนี้ไม่แห้งไม่ถกไม่รากไม่ถกไม่หวานนะลูกเราสารา
จ้า
ทางโบทางหอและข้างทางพระยานาคทางพระองค์ทั้งกระจาย ผ่านพ้นไปด้วยดี หายไม่ถกไม่รักไม่ถกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโควิด
ใช่
จ้า
แต่อย่าลืมคิด19ครับมัน ห่างไกลโควิดแต่อย่าลืมคิดว่า19มาไปอีกว่า เขาว่าโควิด19ห่างไกลต้องห่างไกลจากโควิด แต่อย่าลืมคิดใส่ว่า19นะ มาว่ะ มีคำตอบอีกเลย เอาผู้ใดว่าอีกว่ามา
อันนี้จานพ่อสวัยปู
จานพ่อถวายเหรอ
ครับ
จ้า
ถวายไม้ลอยลงเหรอ
ครับ FC ครับ
ค่ะ
FC ฝากมาร่วมบุญให้อีพ่อให้ถึงตีนถึงมืออีพ่อแรงเนอะว่าท่านว่า
สาธุ สาธุ
ได้เงี้ยอยู่หรอ
โซกันอยู่ปู
ข้านอนร้ายติ
FC ยิ้มแล้วรวยกับแตงโมครับ
เออ มันก็ว่าเว่ากันกูฝันมัน
จ้าปู
<laughs>
อีพ่อขึ้นจ้าว่ากูเลยกินตำบักฮุ่งว่า ก็ฝันเมื่อคืนว่าจัง ข้าจะโฉกันได้ยืมไว้ว่าฟัง
ฟังอยู่ครับ
เหตุการณ์ว่านเขาพ่อว่าอยากผ่านมัน ให้ยังกับว่าผ่านโอ้ ใครแล ได้ดึงตาราตารา เมื่อนี้เรื่องว่าอาทิตย์ เมื่อนี้เรื่องว่าอาทิตย์ ก็ว่าเสียถึงเยอะหันโอ้ จะเสียหนังหัวทักหัว ทีแรกกับว่าแรกที่ถอยกับว่าถอยมันมาเต้นยังไงก็เต้น ทีแรกหัดหายไว้ก็เห็นหนังกับเห็นว่าไป แรกไปแล้วก็แรงกลับขึ้นมานั่นมาจะเต้นแบบ แปลกดูนี่เนาะ
ปูรักเต้นบ่ล่ะ
ว่าเป็นจังไรว่าหาแต่แงะแงะไทยอยู่ ว่าไม่ใช่เห็น
ครับ
รักนวลอยู่นะ หายไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อหายอยู่เย็นเป็นทุกข์ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นทุกข์ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาทุกคือทุกคนนั่นแหละได้ช่วงทางบุญมาน้ำกัน เอาอยู่เย็นไม่แห้งเด้อ
ครับ
สาธุ
อันนี้ ของดาพารวย
เฝ้าให้ยืมเราด้วยหูปาก ว่ามันธรรมดา
ของดา
อันนี้ของน้องดาพารวย
พร้อมทำพวงมาลัยจะปู
พร้อมทั้งพวงมาลัยเจ้าเอ้ยว่าท่านว่า เอาพ่อได้รับแล้วแล้วลูก ได้รับแล้วเอา ให้ไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หวานทั้งผู้เอามากินมาท่านทั้งผู้เป็นสะพานบุญให้พ่อนั่นแหละ เอาเรื่องอื่นไม่แห้งแล้วลูกเด้อ
จ้าสาธุ
เอา ว่าจังไรวะ ว่าจังไรก่อน
ตามเลขกับปู
ไม่ปัญหาหนัง ถวายแล้วก็พักกันลงไปกันตัว บ่ร้องหรอกคันว่าได้เลขว่าทางว่า บ่เห็นปีก่อนร่ำร่ำเนี่ยมึง
อืม
คันว่าได้ก็ถือว่าขึ้นบ้านว่ากันโอ้ว่าสิมีหมองนอนว่าล่ะ
สุดงบหน่อยเป็นจั่งใดปู่
ชุดงบหน่อยพิจารณาเลย เขาสิให้ออกบ่ให้ออกซ้ำมาหาที่เอิ้น
โอ้ใครได้แจกซ้ำ
งบหน่อยร้ายเอาเปรียบเจ้ามือว่ากันโอ้ยว่าอีกแล้ว บ่ให้รักว่ากัน
ครับผม
ไปปรึกษากันเมื่อคืน
โอ้ประชุมใหม่
ประชุมรับ
ประชุมรับใหม่เนาะปู
โอ้
ประชุมแล้วว่าสิให้ออกว่ากันว่านี่ว่าเอาเปรียบเจ้ามือเกินไปว่ากัน
อืม
กลับกับว่ากลับว่ากัน
ครับ
คือร่องกับว่าไรเอาพอดีกันคักเพิดด้วยว่ากัน
อืม
ก็เฮ็ดง่ายพอว่าท่านผู้ปล่อยก็ได้ว่าท่านว่าให้พ่อจังซี่ เห็นว่าไก่เขาไม่ขอคิดได้ถอดว่าท่าน ใครของเราเขาก็ตีก็ถุนถุนนั่นแหละ ชื่อก็ชื่อว่าได้กลับ เอาเปรียบเอาราเจ้ามือคักไงว่าท่าน
ครับ
เปลี่ยนไหมครับเป็นยังเอาตาว่าท่าน สมควรที่จะรามา อ้าวเมื่อนี้ ยาก็ได้ถือ
อืม
รู้สึกว่าอารมณ์จะดีเป็นพิเศษ
ครับผม
อารมณ์ดีเป็นพิเศษ
เพราะว่าอารมณ์ดีเพราะอะไร เพราะได้กินซอยห่างๆ
อืม
แล้วก็จะกินแค่ระบบท้องบก อารมณ์จะเริ่มทีดี กะทิไข่ขึ้นมานี่ อารมณ์ดีให้อีหยังก็ดีหมดเลยนะ มีแต่แนวดีๆ เพราะว่าคนถวายก็ชื่อว่าดี เอาแต่ชื่อเลขดีไหมมาทันดี
อืม
มีแต่แนวดีๆนะอันไหนก็ได้
ทุกคนยิ้มแย้มเนาะปู่
มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสใครหน้าโบไม่ถูกนะเลยนะ
อืม
พยายามยิ้มนะพยายามยิ้มนะ ยิ้มแล้วจะรวยนะถ้ายิ้มแล้วรวยนะ พยายามนะ นั่นน่ะ มือมีวันที่เท่าไหร่เช้าหนึ่งเนี่ยวะ
เศร้าเหรอปู่ ที่เศร้าปู่
วันที่เช้าเดียว เช้าซื่อๆนะพ่อว่า
เศร้าซื่อ
ร้องหน้าร้องหลังอีนางหลาพ่อไก่พ่อวัวไพ่ว่า ร้องมือนั่นว่าใช้มือนี้ร้องมือนี้ว่าใช้มือนั้น ถ้าพ่อเราจำได้ถ้าลูกร้านเราจำว่าได้พักกันเท่าละ ตั้งพักกันคืออีนังกระดอกกระเดีย ว่าหูจักมือว่าหูจักไม่ มือว่านกับวันที่19มือว่านน่ะ มือนี่ผ่านวันที่20แปลกรู้นี่นะอีนั่งหนักว่า19ละ20จังหวะ คือว่า20ละจัง19ว่าฉันว่าว่าไรจังว่า19ก่อน นั่นหนักไปมือชั้นวันดี ว่านี่ใกล้ที่สิ้นเดือนแล้วเว้ย ใกล้ที่สิ้นเดือนแล้วเป้าเรื่องครบรอบกันแล้วว่า ครบรอบองค์ปู่ชีปะขาว ได้มาอยู่หอห้องได้อัญเชิญมาอยู่หอห้องอยู่นี่ เป็นสถานที่เก่าแก่ ได้ลึกดำบัน ถามว่าสมบัติพระสถานหลาย ทำถูกต้อง สมบัติพระสถานหลายเครื่องดัง ป้าใช้เข้าป้าใช้เข้าป้าใช้เข้า พื้นดิน พื้นทองแผ่นทองแผ่นดินเพิ่มหนักว่ามันธรรมดาไอ้กุสมบัติกำลังที่เกิดขึ้น กุสมบัติว่าอึดว่าอยากเพชรมิ่งกินรา ถือมองคักว่าใช่เป็นว่าอยู่ถือมองคัก วาดนี่สมควรเลย โอ้ที่กับเขา กับครบรอบปีแล้วนะบอกว่า ก็ที่ได้ทำพิธีอันเพิ่มข้าระวะครูบาอาจารย์ ผู้คนชอยปกปักรักทงรักษาลูกร้าน ในวันที่9 ธันวาคม 2564แต่ว่าปีกายนี่ว่าจังสีเด้ ปีกายนี่แหละว่าพ.ศ. 2563 ปีนี้ผ่านมาพ.ศ. 2564นั่นแหละเขาเอ่ยว่าครบรอบปี รู้จักครบรอบปีว่า
2564เนาะปู่
2564 2563 2563แล้วก็2564 2563กับ2564ได้ยินว่าหูว่าหู นั่งเนาะ ว่าใส่ ว่าพ่อเบาผิดดิแต่ของฟังผิด โอ้ปากเนาะ วันที่9 ธันวา 2563ฉลองวันที่ รู้จักว่าจำให้ดีวันที่9 ธันวาพ.ศ. 2564เขาได้เรียกว่าครบรอบ1 ปี1 ปีมีกี่เดือน ใครตอบได้ตอบด่วน
12 เดือนพอ
12 เดือน
ถูกต้องทิพท้องเดือนว่าไม่ใครเถียงอยู่นะ ปีหนึ่งจังไรกับทิพท้องแม่ว่ามาหาให้
ถูกต้องครับ
นั่นน่ะเห็นว่ามากับครบรอบปีน่ะว่าทิพท้องน่ะ
ครบรอบพอดีเนาะปู่ 12 ครบรอบ
ทิพท้องเดือนทิพท้องเดือนเป็น1 ปี เห็นไหมเห็นไหม
365 วัน
เออ อีหยังอีกไม่ชิวหาวัน ทิพท้องปีก็ทิพหาวันมาจาก
365 วันจ้ะปู่
365 วันว่าได้เกี่ยวกันด้วยล่ะ
เอาเป็นรอบปี
ครบรอบปีเพราะว่าเรื่องปีแล้ว ว้าทิพท้องเดือนนี่ แล้วแต่ที่คิดเอา บวกลบคูณหารเอาทันตัวไปเข้าชั้งกระถือว่าเรื่อง ขั้นเขาแล้วก็หูจักบวกลบคูณหารทันตัว
เดือน12 พร้อมตัวนี้
ว่ามันครบรอบเนาะเดือนที่สองว่าดี
เดือน 12 พร้อมปู่
แต่นั่นตัว
คือลงคักแต่ปู่
เอาผู้ใดเถียงว่า มันก็ครบรอบว่ามือฉันว่าดีวันที่9
ครบรอบพอดีเนาะปู่
ธันวา ครบรอบองค์ปู่ที่ผาขาวครบปี แล้วก็ครบเดือน ครบปีครบเดือน นั่นแหละเขาเลยว่าครบรอบ เขาได้มันมาเป็นรอบหรือ มันเป็นรอบ โปรดพิจารณาญาณ ในการตัดสินใจ งวดนี้ไม่มีโค้งสุดท้าย ไม่ต้องรอพ่อนะลูกนะ เพราะว่า พ่อให้ คิดพิจารณาด้วยตัวเอง พิจารณา คิดถ้าความจังตัดสินใจ คำตอบอยู่ที่เจ้าของ เมื่อไรยากจักเนี่ยเอาอีกแล้วปวดหัวอีกแล้วที่ไปปวดหัวอย่าครบรอบปี ครบรอบปีก็ธรรมดาก็ครบรอบปีมันก็ครบรอบปีมันที่เฮ็ดจังไรล่ะ
90ค่ะปู่
การว่าที่เก้าเนาะแต่แล้วแต่เขาสิเขียนไทยตัว90แต่แล้วแต่เขาสิเขียนไทยตัว
แม่
เขาอยากเขียนก็เขียนค่ะ สิเขียนไทยหยังล่ะ
อยู่ในนี่นะเนาะปู่เนาะอยู่ในครบรอบของปู่นี่เนาะ
ก็สิอยู่ในหันละ มันสิอยู่ในใจมันมาอยู่ในแองนี่ล่ะ มันก็อยู่ในเดือนมันน่ะล่ะ ว่ายังว่าครบรอบปีรอบเดือน รู้จักว่าขั้นตอนเขาถือเอินว่าครบรอบ
จ้ะปู
นั่นแหละ เบาง่ายๆเขาเลยเบาง่าย ก็คือได้ฉลองแม่นเบา
อืม
ทักการะบูชา
สิได้ฟังลำอีกบ่นี่
รำถวาย รำถวายแทง
สาธุบ่ลำสบายพร้อมเนาะปู
น้อง ก็รำถวายแต่ ว่าถวายว่าไรดิ
อืม ต้องเขาลำสบาย
ทำบายผีเทพบายผีพรหมบายผีปากทาง ชุดใหญ่ๆเลย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ชุดใหญ่ๆไฟกระพริบอ้าวต้องมีไฟกระพริบก่อน ต้องมีกองเงาอีกว่า
อ
โอ้
ต้องไม่พอรำหมากรากไม่พอ
ืม โอ้บ่ได้ฟังโดนละปูของ
ต้องไม่ร่างร่ำน้ำ
บ่ได้ฟังโดนแล้ว
ยาว
เราพอสิเต้นเอาพัก
มาหาเฮงว่า อืม
เตรียมตัวแล้ว
งวดนี้แหละปู่ ลูกเสียวของงามมากงวดนี้ล่ะ
กองดาวก็เอาสดไปเลย
อืม
อาจารย์ต้อยก็ให้มาอยู่บ่ปู่
ไปมาเรื่องเบิ่งบ้างไปมาเรื่องเบิ่งบ้างมันจะเต้นคือจังหวะ
อาจารย์ต้อยให้มาอยู่บ่ปู่
อืม
บักจานต้อยบักเสียเข่งนะ เป็นยังว่าถือว่ามา
โอ้
ว่าแต่พ่อกระดิกนิ้ว
อืม
ชันหัวมาเลยชันหัวมาเลยโยจังสิเอาเอา
เออ
จังมันเสียเข่งค่ะ มือนึงแล่นไปพ่อบอกไปแล่นกลับขึ้นมาโอ้จักถือไปจักถือมาว่าหูจักมองไปว่าหูจักเบิ่งมาเบิ่งท่าเต้นกับหูจัก คือการนั่นแหละกับคนพอว่าแพ้แหวงทาง เขาจะว่าไปรักไก่เขาคนนั้น ไปยืนอยู่บ้านเขาว่ายืนซื่อๆเลย
อืม
งอกงอกแงกแงกงอกงอกแงกแงกจังเขาก็ว่าอันนี้ไม่กินรูเตอร์ว่าค่ะ
อืม
นั่นเขาจับคนผิดแต่จังทาง พอเพชรพอบอกให้ไป เอาโยว่าเป็นชุกกันนังล่ะ ดีแล้วล่ะพ่อเอามาให้จังถึง มาเป็นแข้งเขาพอร่างเบิ่งรู้สิสู่พ่อได้ว่ายันจะตายเพิ่มขึ้น เห็นว่าเป็นชูกันครับพอนะ อ่ะว่าจังไหนอีก มีแนวของใจกะว่ามา
หน้ามาเก้าให้ปู่ด้วยไม่น่าน้อย
บุญร้ายขายเงาแล้วลูกแล้วได้พากันเทศกันถางดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ พ่อกับพาไปทางเรื่อยๆบูรณะไปเรื่อยๆให้มันสวยงามอารามตา บุญบารมีเฮาก็สิได้เกิดแล้วลูกแล้ว ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ มีแล้วสังของไทยก็บอกมา
มันอยู่คือวัดเพ็ญบ่ล่ะปู่
วันเพ็ญมาเดือนที่สองน้ำกระนองเร็วตะลิ่ง เต็มตะลิ่งเลย
อืมสอง
เอ้าเต็มตะลิ่ง น้ำมันกระนองมันก็ต้องเต็มตะลิ่ง
อืมเต็มน้ำ
เพราะว่ามันเป็นเดือนที่สอง
อืม
วันเพ็ญที่หาคำผัดว่าได้
อืม
ห้าค่ำ
เอ้า มันแมนดูหรอมันกับแมนวันเพ็ญ วันเพ็ญที่หาคำวันเพ็ญน่ะเดือนที่ท้องผัดว่าเลยคือได้กับว่าจังแสนเลยหอดวันเพ็ญอย่างนั้นวะ
ครับ
ก็ต้องว่าเดือนที่สองคือเขา ครบรอบพอดีครบรอบปีรอบเดือนแล้วลูกเรา พ่ออยากได้ตรงๆไม่พอ
ครับผม
อยากได้ตรงๆเฮ็ดทั้งไหนพี่จัน ถามว่ามือลอตเตอรี่ว่าขาย
อืม
ถามว่ามืออื่นลอตเตอรี่กับว่า เขาถือว่าวันที่เท่าไหร่หูจักว่าวันนี้วันที่20มืออื่นว่า21 22ว่ามา23ว่ามา24มาวันที่24เขาจะมาขายลอตเตอรี่ วันที่24มีรางวัลถูกต้อง รางวัลนั้นใช่รางวัลที่หนึ่งไหมไม่ใช่ ใช่รางวัลที่สองไหมไม่ใช่ พอมารางวัลที่สามแม่รางวัลที่สามของ
อืม
วันที่24อย่าลืมนะมีรางวัลที่สามด้วย ผู้ใดถือมีรางวัลที่สามพอแล้วลูกเรา พ่ออยากได้ถ่ายมั้ง
ครับผม
เอาเบิ่งง่ายๆเอาถ่ายสองตัวซะพอ
มันจะเหลือมาฮอดหอบ่ล่ะปู่
อ้าวอย่าฟาบอกอีกว่ามันว่าหอด
อ๋อ
ว่าถือว่าหอดหอด ว่ามาบอกว่าอะไรแบบค่าใจว่าท่าน
อืมแม่นอยู่ปู่
แม่นอีหลีล่ะพ่อ
ว่าค่ามกค่าใจพ่อบอก
อืม
บอกท่านเนาะพ่อเนาะ คือได้กินเท่าห้างค่ะกูนะ
เออ
เขาหลอกพ่อกู พักมาละคือนั่งกับกอง
อืม
บอกเท่าพ่อชายท้อง โอ้บอกแล้วเขาได้หรอกว่า ให้มันแล้วแล้วหลังเนี่ยบอกจะว่าถอย
<laughs>
ถ้าเขามาขายวันที่24รู้จักว่า ให้ชื่อท่ายมันท้องโต
ยังกับปู
ให้ชื่อท่ายท้องโตวันที่24ได้ยินบ่
เกี่ยวกับยี่อะไรอย่างสองหู
ว่าท่านว่าจักเถื่อ นักได้ยินว่าได้ไถแบบอันนี้ก็ได้
หูดีเนาะปู
วันที่24ถ้าเขามาขายนะแล้วลืมท่ายมัน
ได้สองตัว
เลขท้ายท้องโตนั่นน่ะ
อืม
63นั่นน่ะ
โอ้ 63
สาธุมาแล้ว
เออหูจักไหม เอ้าบอกแล้วปี มาว่าจังทันว่า เอาบอกเอาบอกทางว่าแล้วว่าชั่วเขาท่าน
เพิ่มไปหลายตัว
เออ มันไปจังซั่นละดึงเราด้วย มันต้องไปคิดหลายโตแล้ว ท้ายของโต ว่าก็ไปได้ท้ายว่าครบปีครบเดือนมัน
อืม
แม่มาค่ะ
อ่า
เปล่าหยิบนะปู มันสิเขาสิหยิบก่อนเฮานะปู
ข้าวดีข้าวจับเอา ดีว่าดีฮอดถึงนี่ว่า
นั่นแหละ
63
อืม
พ.ศ. 2563
ปูลูกหยิบไว้เงินตัวทันได้แล้วอยู่
สิไปตรวจหยังมันมาท่านออก
งวดที่แล้วปู
อ๋อ จะปวดหัว แล้วไปหาถือร้ายได้ไหมถือได้เทียรักตากับพ่อแล้วไปเอาข้อหา
งวดนี้ของตามใจเอา
แล้วไปหาถือร้ายกว่านั้นถือเทียรักตาไป
เอารถไปแก้เอาเลยนะปูงวดเดียว
หันถือเป็นหากมันตรวจเนี่ยร่างกาย เอาตัวอย่างมาเนี่ยมาตรวจเลยอื้อนั่งกองกอยหก
เอาตัวเดียวจังสิแล้ว
มันจะมาตรวจเนี่ย หกขาถือกับถือไปเรื่องบ่ถือกับถือคือเขา
เอาซื้อมาแล้วนะปู
หายมันแล้วมันตัว หายมันได้จังทางเนาะ หาจังทางนะลูก
จ้าปู
หายไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อหายเงินไหลมาหายทองไหลมา กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าลูก
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะคือว่าให้ไปหยิบค่ะ63นะคะ
ค่ะซึ่งใดก็ตามนั่นเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะก็อย่าลืมปู่บอกให้ไปหยิบ63เด้อค่ะเด้อค่ะ FC ทางบ้านค่ะยังไงก็ฝากไปหยิบไปจับไปเด้อค่ะเด้อ63ค่ะแล้วมีรางวัลเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ